สาวหูหนวกอย่างฉัน จะมีความรักแบบคนอื่นได้ไหม
เฮ้ยพวกมึง มึงดูพนักงานคนนั้นสิโคตรน่ารักเลยอะ
หลังจากป่วยตอนมัธยมทำให้ฉันสูญเสียการได้ยิน
น้องสั่งอาหารหน่อย คนสวย คนสวย เมนู
ขอโทษนะคะ ฉันเป็นใบ้ค่ะ
เอา เป็นใบ้ซะงั้น
โอ้โหโคตรน่าเสียดายเลย หน้าตาโคตรดีเลย เป็นใบ้ซะงั้นอะ
เป็นกาแฟลาเต้เย็นสามแก้วครับ ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ คุณทำงานเก่งมาก
หลังจากนั้น เขาก็มาที่ร้านฉันบ่อยมาก
หวัดดี ลาเต้เย็นแก้วหนึ่งครับ
หลังจากนั้นเราก็เริ่มสนิทกัน เขาชวนฉันไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะ ฉันอยากไปดูคอนเสิร์ตของลิซ่ามากเลย แต่เสียดายอ่ะที่ฉันไม่ได้ยิน
ถึงหูไม่ได้ยินก็ใช้ใจฟังได้นะครับ ถ้าอยากไปเที่ยวเดี๋ยวผมพาไป
จริงเหรอ
จริงสิครับ งั้นผมจองตั๋วตอนนี้เลยนะ ผมเองก็อยากดูนานแล้วอ่ะ
และมักจะมีของขวัญให้ตามเทศกาล
เค้กเนี่ยอร่อยไหม ผมให้
ขอบคุณนะ
แก แกเห็นผู้ชายคนนั้นปะ จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้เป็นใบ้หรอกนะ เมื่อกี้เนี้ยฉันได้ยินเขาคุยกับพนักงานด้วย
จริงดิ โห อีใบนั่นมันทำบุญด้วยอะไรวะ ถึงได้มีคนมาเอาอกเอาใจแบบเนี้ยแล้วพวกเราผิดตรงไหน ถึงได้มาโสดแบบเนี้ยเฮ้ย
ก็มีจิตใจต่ำแบบนี้ไงเลยไม่มีคนเอาอ่ะ
เขาพูดอะไรเหรอ
เขาชมคุณว่า คุณสวยมาก
ขอบคุณค่ะ เขาพาฉันไปเจอพ่อแม่ของเขาด้วย
แต่แม่ครับเราตกลงกันแล้วนี่ว่าแม่จะมา นี่ตั๊กนั่งรอแม่นานแล้วนะครับ
ก็แม่ไม่เห็นด้วยที่แกจะคบกับคนใบ้ไง แม่ก็จะห้ามแก ถ้าแกอยากจะคบ แม่ก็ไม่อยากเจอด้วย
และฉันก็เดาได้เลย ว่าพ่อแม่ของพี่บอสเขาไม่โอเค ที่จะให้ลูกชายของตัวเองคบกับคนใบ้ การที่ฉันได้เจอพี่บอส มันคือเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันแล้ว เพราะงั้นระหว่างทาง ฉันเลยขอเลิกกับพี่บอส
ขอโทษด้วยนะ ที่ทำคุณเสียใจ ผมแย่เองอะ่ะ ผมมันไม่ดี
ไม่เป็นไร หนูรู้ว่าพี่พยายามดีที่สุดแล้ว และหนูเองก็ไม่อยากรู้สึกกดดัน พี่ลืมไปเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนสิ คุณรู้ไหม ว่าทำไมผมถึงใช้ภาษามือได้
คือผมไม่ได้ขโมยนะครับพี่ ไม่รู้เว้ยค้นตัวก่อนแล้วกัน พี่ครับ อุ้ยมันไม่มีจริงๆพี่
อยู่เดี๋ยวนี้นะ คุณไม่มีหลักฐานแล้วคุณจะมาค้นตัวเขาได้ไง งั้นเอางี้ไหม ไปเจอกันที่โรงพัก
ฝากก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นไรนะคุณ
ขอบคุณครับ
เติมความหวานหน่อยจะได้หายกลัว แล้วต่อไปอ่ะอย่าให้ใครมารังแกคุณได้อีกนะ
ฉันไม่กล้าพูดไป ความรู้สึก ข้างใน เธอไม่เคยรู้ว่าฉันมีใจ ไม่เคยรู้ว่าคิดยังไง หัวใจมีแค่เธอ แอบรักเธอคนเดียวตลอดมา ไม่กล้าบอกรักกับเธอ
เฮ้ยได้ข่าวป่าวว่าไอ้ตั๊กปีสองอะเหมือนจะป่วยแล้วหูหนวกเลยนะเว้ย
ใช่กูก็ได้ยินมาอย่างว่าเสียดายว่าผู้หญิงหน้าตาดีๆอย่างนั้นน่ะไม่น่าหูหนวกเลยอ่ะ เสียดายเสียดาย
ไม่น่าป่วยเลยเนาะ
สวัสดี ผม ชอบคุณ คุณ คุณสวยมาก สวัสดี ผมชอบคุณ คุณสวยมาก สวัสดี ผมรักคุณ คุณสวยมาก
ตั๊ก drop เรียนไปแล้วนะ ได้ยินมาว่าทางบ้านแกอะจะพาแกไปรักษาที่อื่น
คุณรู้ไหม ผมตามหาคุณตลอดเวลาเลยนะ เพราะคุณคือรักแรกของผม
ฉันคิดมาตลอด ว่าชีวิตนี้ คงไม่มีวันได้รักใครอีก จนได้เจอกับพี่บอส ที่ทำให้หัวใจของฉันอบอุ่นได้อีกครั้ง